ยืนยันอย่างเป็นทางการนุศราต้อมคำ คัมแบ็กลีกอเมริกา ช่วยโคลัมบัสฟิวรี่กู้วิกฤตจมบ๊วยลีกเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโปรวอลเลย์บอลลีกหรือ PVL ยืนยันว่าซาร่านุศราต้อมคำตำนานเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมหวนคืน สู่ศึก USA Pro Volleyball Federation หรือ PVF อีกครั้ง โดยครั้งนี้เธอจะย้ายไปร่วมทีมกับโคลัมบัสฟิวรี่สถานการณ์ปัจจุบันโคลัมบัสฟิวรี่รั้งอันดับ 8 ของตาราง แข่ง 17 นัดชนะ 5 แพ้ 12 มี 17 คะแนน โปรแกรมต่อไปโคลัมบัสฟิวรี่จะลงสนามพบแอตแลนตาไว้ในวันที่ 24 มีนาคม 2568 เวลา 24 นาฬิกา ส่วนแมตช์ไทยดาร์บี้จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 เมษายน 2568 ซึ่งโคลัมบัสทีมต้นสังกัดของนุศราจะลงสนามพบกับออร์แลนโดวานคีรีทีมต้นสังกัดของชมพู่พรพันธ์เกิดปราดงานนี้สนุกแน่นอน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเชียร์ทั้งคู่ครับประเทศไทยคือสุดยอด เอาแล้วเริ่มศึกสายเลือดเมื่อไหร่โลกจะหยุดหมุน มันต้องเป็นอย่างนี้พวกเธอเป็นที่ต้องการของอเมริกา เบิกทางให้น้องๆรุ่นหลังต่อไป